โอเคนะ
หูแดงไหม
ถ่ายตรงนี้นะถือตรงนี้นะ
เมาเลย
โอ้
แดงไหม
ใช่ใช่อ่ะ
ถือตรง
โอเคโอเค เดี๋ยวปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตหนีบไมค์นิดนึงครับ
ครับ
เอาระยะนี้เลยเหรอ
แล้วมันจะหมากปลูกไม่ได้ หนีบคอ โอ้ตั้งแต่ไม่เจอกัน กี่เดือนนะพี่8 เดือนโอ้ยเป็นปีอยู่นะ
10 เดือน40 วัน
10 เดือนสิคอดำกว่าเดิมไหมเนี่ยข้างในขี้ใครเยอะหรือเปล่า
สักมา
เอาเหรอ
ปะโถเอ้ย
โอ้โหนึกว่าข้างในไม่ค่อยได้อาบน้ำแหมออกมาดำเมี่ยงจ้ะ
สักมาสักมาสักมา
อ๋อสักมาอ่ะรายการก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณสถานที่นะครับผม
ครับ สนามหลวง
พี่ต้นสนามหลวงนะยังไม่ได้ซื้อครับ เขาเจรจากันอยู่ หาเรื่องเขาไปอีกแล้ว
อืม
อ้าวน้ำสัมภาษณ์เหรอ
ฮะ
น้ำสัมภาษณ์ยัง
สัมภาษณ์แบบนี้เลย
อ่ะมา
เราอย่าไปใช่รายการผมเป็นอย่างนี้สบายๆใช่
อ่ะ
ครับสบายๆนะครับท่านผู้ชมเป็นรายการที่ไม่ต้องมีจริงจังอะไรเพราะไม่มีสปอนเซอร์นะครับ คนจะดีจะชั่วไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหล้าเนี่ยเพราะคนจะเหี้ยแดกน้ำเปล่ามันก็เหี้ยได้ครับผม
ขึ้นอยู่ที่อะไร โอ้โห
ต้องบอกมัน
หมวกผมไปไหน
อ้าวใส่หมวกแค่อย่างเดียวเนี่ย
อะ
มันเป็นอะไรเนี่ย
หัวมันเหลื่อมไหมหัวมันเหลื่อม
หัวมันเหลื่อม
หมวกข่อยไปใส่เหรอ
เอาสู
แมงรายการเหี้ยยังเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นู่นเลยกุชชี่เลยกุชชี่เลยในตู้นู่น
ไม่หมวกเราไปไหนหมวกสีดำอ่ะ
ใส่มาย่ำไหน
อ๋อนี่ใส่ไปตอนนี้นี่โอ้นี่
ใส่หมวกด้วยเหรอ
ใส่สิครับ
ใส่ทำไมอ่ะ
รายการผมต้องใส่หมวก
คัดก่อนไหมแบบ
ไม่คัดยาวเลย
ตัดเองค่ะ
นี่นะฮะเอานี่ขอบคุณจิ๊บนะครับ ที่ไม่ได้สนับสนุนกูเลย กูซื้อใส่เอง <laughs> โอเคครับผมอยู่กับพี่เก่งลายพรางสวัสดีครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับอีกสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับได้ครับ
กับดีเจไข่เค็มที่ออกอ้อไข่ย่น
ไข่ย่น ไข่ย่น
ที่ออกมาสู่โลกภายนอกอีกรอบหนึ่ง นะครับออกมากินข้าวครับแล้วก็คาดว่า ไม่เข้าไปแล้วนะพี่เนาะ
น่าจะไม่เข้าไปแล้ว ร้อน
ร้อนใช่ไหม
ร้อน พอมาอยู่ข้างนอกหนาวนะเปิดแอร์เย็นมากเลย
นี่พูดถึงข้างในหรือนรกครับ
ข้างนอก
อ๋อข้างนอก
ข้างนอกเย็น
แหม
ข้างในร้อน
มุกยังอยู่นะเนี่ย
ฮะ
มุกยังอยู่เหมือนเดิมอ๋อไม่ได้ออกนะ
อยู่เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิม
โอเคครับผมเข้าเรื่องเลย
อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่า
นะครับ วันนี้ก็
มีอะไรจะถามมีอะไรจะถาม
โอ้จะอยากจะถามเยอะเลย
มีกี่เรื่องเอาเรื่องหลักๆดีกว่าเพราะว่ารายการมีกี่นาที
รายการผมที่จริงตั้งไว้24 ชั่วโมงใช่ผมถ่ายได้ทั้งวัน
ฮะ โอ้โหที่ผาย
ถ่ายได้ทั้งวัน
งั้นเอางี้ดีกว่า
ครับผม
ไอ้ม้าตัวที่เหลือเนี่ยกูขอเลย
แหมตัวนี้นี่เล่าได้ทั้งปีเลยนั่งตรงเนี้ยเหลือทั้งปีเลยโอเคครับพี่เก่งตอนนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับผมหลังจากที่ก็เอาง่ายๆก็พูดถึงว่าตามสังคมเนาะ
ครับ ครับ
เราทำอะไรผิดก็คือต้องเข้าไปรับชดใช้เป็น
ครับก็ต้องยอมรับผิดก็ต้องชดใช้กรรม
ใช่ ไม่มีใครไม่ทำอะไรผิดเขาเรียกคนไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย
เอออันนี้ดี
ใช่
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้เป็นข้อคิดของวัยรุ่นที่กำลังโตขึ้นมาด้วย
ใช่ ใช่ครับพี่เก่งก็เป็นทั้งตัวอย่างที่วัยรุ่นสร้างตัว
อ่า
แล้วก็ในทางที่แบบว่าให้เราอาจจะหลงผิดไป
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ถ้าสมมุติว่าใครที่จะติดตามพี่ใครที่จะเป็น FC พี่หรือว่า
ตอนนี้พี่มีช่องไหม
ใครที่ ช่องมีช่องคลอดอยู่แล้วก็ช่องขี้ช่องขี้ช่องขี้
มีช่องคลอด อ๋อ
แต่ว่าใครที่จะติดตาม
นมนะนมนะ
เนาะอะไรนะ
นมนะ
ขอหนมเบื้องได้ไหม
นมเบื้องเหรอ
ไม่
ครับ
จะบอกว่าใครที่ติดตามพี่เนี่ย
ครับผม
คือคนเราเนี่ยมันมีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดี
ใช่ครับ
เวลาจะติดตามใครสักคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
สิ่งที่มันไม่ดีของเขาเนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องไปติดตาม
ครับ
ตรงไหนที่เขาทำดีอ่ะเราให้ติดตาม
เหมือนหลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์ต่อโลกบ้างอย่างน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยจะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวหาผมงอกตายเปล่าเลยฝึกให้เคยโถหัวโล้น
อืม
ไม่บอกสักคำเลยนะว่าหัวโล้นผมจะรวดลัดตัดตอนเลยดีกว่าเพราะว่าเรื่องชีวิตของพี่เก่งเนี่ยผมเคยสัมภาษณ์ไปตั้งแต่เรารู้จักกันแรกๆก็น่าจะรู้ว่าประวัติพี่เก่งเป็นมายังไงเป็นคนสู้ชีวิตจนกระทั่งมีแล้วก็หมดมีแล้วก็หมดมีแล้วก็หมดมาเรื่อยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่
อ่า ครับ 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 43ฮะ
43จะเข้า 44 กำลังจะครึ่งแล้วกำลังจะครึ่งชีวิตของคนแล้ว
ครับ ครับ ครับครับ
ตั้งไว้200 ปีใช่ไหมพี่
ตั้งไว้ประมาณ450 ปี
400 เล่นขี้ตั้งแต่90ไปนะ <laughs> โอเคอ่ะตอนนี้พี่เก่งหมดเขาเรียกว่าชำระหมดจดเรียบร้อย
อ่า อ่า
พร้อมกับเป็นคนใหม่
อ่า
พี่เสียใจไหมกับแบบว่าเฮ้ย แต่ก่อนเราเคยมีทรัพย์สมบัติพระสถานเยอะแยะมากมายสุดท้ายเราไปอยู่ข้างในเสร็จปั๊บมันกลับออกมามันไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เสียใจครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะชีวิตพี่เนี่ยมันมาจากศูนย์
ครับ
หรือว่าเอาง่ายๆคือถ้าเป็นภาษาบ้านๆนะเขาเรียกว่ามันมาจากดิน
อืม
พ่อแม่เราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีตังค์อยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่
ครับ
รวยอยู่แล้ว
ครับ
เขาไม่ได้เป็นคนที่มีตังค์
ครับ
เราต้อง active ตัวเองแล้วก็เราต้องสู้ชีวิตอยากมีก็ต้องสร้าง
อืม
อยากทำอะไร
ก็ต้องหา
ก็ต้องหา
ด้วยตัวเอง
อย่างที่บอกต้องหาด้วยตัวเอง
ก็คือตอนนี้ไม่ได้ซีเรียสออกมาคือสามารถเริ่มใหม่ได้เลย
ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส
ผมยังคุยกับพี่ต้นอยู่นะว่าพี่เก่งคือพี่เก่งนะไม่จำเป็นต้องไปทำคอนเทนต์อะไร
อ่า เออ
เก่งคือเก่งลายพรางคนรู้จักทั้งประเทศอยู่แล้ว
อ่า อ่าครับ
ทีเนี้ยก็อยู่ที่ว่าพี่จะทำอะไรทุกคนรอ support หมด
อ่า
ดูจากคนเนี่ยดูง่ายๆเลย
ดูจากอะไร
นี่ไงวันที่พี่ออกมาถึงแม้ชื่อเสียงอ้าวป่นปี้ไปก็นิดหน่อยเงินทองก็หายไปเลยแต่ยังมีพรรคพวกมีพี่ๆไปต้อนรับอย่างดีออกมามีข้าวกินมีเสื้อผ้าใส่แถมยังได้ซี่อีกอ่ะนะท่านผู้ชมกลับ
อ่า อ่า ยังได้เลขสี่อีก
สี่ครับผม
สี่คืออะไร
เริ่มต้นเนี่ยอายุไงครับแหมคุณอย่าถาม
อ๋อ โอเค 43
ใช่นะครับผมคิดไม่ทันนะเมื่อกี้อะไรครับ
โอเค
<laughs> อ่ะต่อเลยรวบรัดเลยดีกว่าเพราะว่ารายการเรา24
<laughs> ครับ ครับ
ชั่วโมงแล้ว
ได้เลย 24 นาที
24 นาที
อ่า
ต่อไปเนี้ย
ครับ
พี่เก่งจะวางแผนชีวิตแบบไหนครับมีอะไรที่อยากทำ คิดว่าต่อไปนี้
เอากี่ข้อ
อ่ะผมเอาขอสัก3 ข้อพอ
สามข้อหลักๆเลย
3 ข้อให้พี่เก่งเป็นแบบว่าเฮ้ยนี่คือจุดหมายแล้วนะอยากจะทำให้สังคมรู้อยากจะให้เป็นตัวอย่าง
อย่างแรกที่คิดไว้คิดว่า ผมออกมาแล้วผมอยากวิ่งครับ
พี่เก่งออกมาอยากวิ่งแสดงว่าตอนที่อยู่ข้างในเนี่ยดูรายการโทรทัศน์ใช่ไหมครับว่ามีคนไปวิ่งรับบริจาคโตโน่ไปว่ายน้ำพี่บินไปวิ่งมอบให้โรงพยาบาลเพื่อหารายได้
ครับ
บริจาคให้กับส่วนรวมเฮ้ยพี่เก่งจะวิ่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่สิ่งที่ผมคิดไว้คือไม่เหมือนกับคนอื่นฮะ
อ้าวยังไงครับ
ผมอยากวิ่งราวฮะ
วิ่งราว
ใช่ครับเพราะว่า รู้สึกว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยทองตอนนั้นนะ28,000แล้วก็พอเข้าไปพอออกมาปุ๊บทองตอนนี้เกือบ60,000แล้ว
อ๋อ
ก็อยากวิ่งราวเพราะว่าคิดว่ารายได้น่าจะดีฮะ
ครับ ผมว่าความคิดพี่อาจจะหลงทางไปไม่เป็นไรเอาขออย่างที่สองก่อน
เนี่ย
เผื่อจะตัดสินได้คนเรามันอาจจะมีหลงผิดอาจจะโลภอะไรก็ได้อย่างแรกถือว่าไม่ถือว่าชั่วนะเนี่ยความคิดนี้ไม่ถือว่าชั่ว
ครับ
ขออย่างที่สองครับ
อย่างที่สองอยากเดินฮะ
อยากเดิน
ครับ
หมายความว่าเมื่อกี้เห็นไปวิ่งเสร็จปั๊บพี่อยากเดินอยากเดินไปขอคนนั้นบริจาคอยากเดินไปให้บ้านนี้ช่วยอยากจะเดินเพื่อการกุศลเดินเหนือขึ้นใต้ขึ้นใต้ออกตก
ผมเป็นคนที่ ทำอะไรไม่เหมือนใคร
เอ้า
เหมือนกับลายสักเห็นไหม
ผมเชื่อ ใช่ใช่ฮะ
สักหน้าสักตาสักไม่เหมือนใครแล้วก็คิดไม่เหมือนใครเดินเนี่ยคือไม่เดินบริจาคแต่ว่าการที่เดินของเราเนี่ย
ใช่ อ่ะ ครับ
คือเราจะเดินดูตามซอยเปลี่ยวๆแล้วก็ดูตามบ้านหลังใหญ่ๆ แล้วเราก็จะขึ้นบ้าน
แล้วขึ้นบ้าน ไปให้เขาร่วมทำบุญกับเรา
ไม่
ทำไมฮะ
ขึ้นบ้านเขาแล้วก็ไปดูตู้เซฟบ้านเขาว่ามีเงินอยู่ในนั้นเท่าไหร่แล้วก็ไปงัด
ก็
แล้วก็เอาเงินในนั้นออกมา
เป็นความคิดที่เหี้ยมากเลยนะพี่
ดีดี
เป็นความคิดที่ดี
ฮะดีฮะ ดีฮะเพราะว่าคือเราจะไม่เข้าไปตอนที่เขาตื่นอยู่
ครับ
คือเราจะเข้าไปตอนที่เขาหลับ เราจะไม่ทำลาย
ผมถามจริงตอนพี่เข้าไปเนี่ยพี่ได้ขังรวมกับพวกลักทรัพย์ไหมเนี่ย
ฮะ
<laughs> ทำไมได้วิชามาเยอะเลยนะ
ฮะ ก็นิดหน่อยฮะนิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อย
มีวิชานิดหน่อยครับ
ผมเป็นคนใจกว้าง
ครับ
อย่างเงี้ยผมจะว่าเป็นความคิดที่ไม่ดีนะแต่สองอย่างนะพี่ต้นมันไม่สามารถตัดสินคนได้หรอกมันต้องมีผมขอจะตัดสินเลยอย่างที่สามพี่อยากทำอะไร
ครับ ครับ อย่างที่สามผมอยากนั่งฮะ
อยากนั่ง
ครับอยากนั่ง
แสดงว่าวิ่งก็แล้ว
อืม
เดินก็รู้สึกว่าหลงทาง
อืม
อยากนั่งเหมือนลุงเอี่ยมวัดไร่ขิงที่บริจาคเอาไปให้กับเจ้าคุณแย้มแทงเด็กไป <laughs> ใช่ไหมอยากนั่งแบบนั้นเหรอฮะนั่งติดเตียงอยากนั่งขอไม่อยากทำอะไรแล้วกูขอคนอื่นแดกดีกว่า
ก็อย่างที่บอกเพราะผมไม่ชอบทำอะไรเหมือนใคร
ครับ
คือนั่งของผมเนี่ยคือนั่งดูสาวๆที่แต่งตัวโป๊ๆโชว์หน้าอก
โอ้ ครับ
แล้วก็ใส่กางเกงสั้นๆ
ครับ
คือ เราจะพาเพื่อนๆเราที่ออก้มาพร้อมกันหรือว่า
โอ โอ้
คนที่อยู่ข้างนอกแล้วก็พร้อมที่จะไปกับเราจะพาสาวๆพวกนั้นอ่ะไปลุมโทรมแล้วก็ไปปาร์ตี้
ลุม ครับ
แล้วทำไมอ่ะ
กัน
ครับ เนาะ
ไปเหรอ
ก็
ไปไหน
ผมถือว่าออกมาครั้งนี้เหี้ยกว่าทุกครั้งเลยนะครับ ไปแหละบ่มีประโยชน์
ไปแล้วบอกพี่
บ่มีประโยชน์นี่
เอาจบรายการแล้วนะครับผมเอา
บ่ มีประโยชน์อีหยังชีวิต
จบเลยเหรอ
ไปเขาไปอีก
ไป แยกย้าย
โอ้อะไรวะเนี่ย